ล่าสุดครับคุณผู้ฟังเตียเซฮาโดนชาวเขมรจวกยับ สั่งทหารปลดอาวุธที่หนองจาน ความไม่เชื่อมั่นที่คนเขมรเขามีต่อรัฐบาลของตัวเอง หนักข้อขึ้น ระอากับการแถลงข่าวของมาลีโสเจียตา และชาวเขมรยังมุ่งเป้าไปที่ประเด็น รัฐใช้ชาวบ้านมาเป็นโล่มนุษย์ มาเริ่มที่เรื่องแรกเลยครับ ตอนนี้เนี่ยคนเขมรเขาไม่เชื่อรัฐบาลตัวเองแล้ว โดยเฉพาะมาลีโสเจียตาที่เวลาแถลงข่าวแต่ละทีเนี่ยมันเหมือนกับว่าประเทศเขมรกำลังอยู่ในอีกโลกหนึ่งเลย เป็นโลกคู่ขนานที่เรื่องราวมันสวนทางกับความเป็นจริง
เรียกได้ว่าโกหกหน้าตายรายวันเลยนะคะ
ใช่เลยครับ อย่างแรกเนี่ยแกเคยอ้างว่ามีภาพถ่ายยืนยันว่าเครื่องบินรบของไทยเราเนี่ยบินไปปล่อยก๊าซพิษใส่ชาวบ้านเขมร แต่สุดท้ายโป๊ะแตก โดนจับได้ว่าเป็นภาพจากเหตุการณ์ที่ไม่เกี่ยวอะไรกับเราเลย เป็นภาพมาจากต่างประเทศ แล้วยังไม่พอนะ ตอนที่ทหารไทยเราไปเหยียบกับระเบิดจนบาดเจ็บ เจ๊แกก็ออกมาบอกว่าเป็นทุ่นระเบิดเก่าที่อยู่ในฝั่งเขมรเอง แล้วทหารไทยเราเนี่ยซุ่มซ่ามเดินเข้าไปเหยียบเอง โยนความผิดให้ไทยหน้าตาเฉย ล่าสุดก็เรื่องที่ไทยเราจับสายลับเขมรได้คาหนังคาเขา แกก็ยังจะออกมาปฏิเสธอีกนะ อ้างเหตุผลว่ากองทัพเขมรไม่รับคนมีรอยสักเข้าราชการหรอก ทั้งที่หลักฐานมันมัดตัวดิ้นไม่หลุดแล้ว
แหมหลักฐานมัดตัวขนาดนี้ยังแถไปได้อีกค่ะ
นั่นนะสิครับ ตอนที่ชายแดนมีการปะทะกันอยู่ตลอด มีเสียงปืนดังไม่หยุด มาลีกลับแถลงข่าวทุกวันว่าสถานการณ์สงบเรียบร้อยดี ไม่มีเสียงปืนดังขึ้นเลยแม้แต่นัดเดียว นี่มันหลอกคนในชาติของตัวเองไปวันๆ จนคนเขมรเองเขาก็ทนไม่ไหว เริ่มออกมาแฉว่ารัฐบาลกำลังโกหก ความน่าเชื่อถือมันเลยพังทลายลงมาอย่างที่เห็นนี่แหละ
และพอเรื่องมันแดงขึ้นมาขนาดนี้ ผู้ใหญ่ในรัฐบาลเขาว่ายังไงบ้างคะ
อันนี้แหละครับสำคัญเลย เตียเซฮารัฐมนตรีกลาโหมของเขมรต้องบอกว่าโปรไฟล์ไม่ธรรมดานะ เขาเป็นลูกชายของเตียบัน อดีตรัฐมนตรีกลาโหมคนเก่าที่ครองตำแหน่งมาอย่างยาวนาน แถมยังมีเชื้อสายไทยด้วยนะได้ไปเรียนหนังสือที่ฝรั่งเศสอีกต่างหากเรียกว่าเป็นนักการเมืองรุ่นใหม่ที่เขี้ยวลากดินคนหนึ่งเลย พอโดนประชาชนของตัวเองจับได้ว่าแถลงข่าวไม่ตรงกับความจริง เขาก็รีบออกมาแก้เกมเลย แต่ไม่ได้ยอมรับผิดนะ ใช้วิธีโพสต์ Facebook ชี้แจงว่าที่โฆษกแถลงว่าสงบเนี่ยมันเป็นรายงานของช่วงเวลาเที่ยงคืนถึง6โมงเช้าซึ่งมันก็สงบจริง ๆ ส่วนเหตุการณ์ปะทะที่ชาวบ้านเขาเอาคลิปมาแฉกันน่ะมันเกิดขึ้นตอนบ่าย2โมง20นาทีซึ่งเป็นคนละช่วงเวลากัน เดี๋ยวจะไปอยู่ในรายงานรอบถัดไปเอง
เหมือนจะแก้ตัวน้ำขุ่นๆเลยนะคะ
แล้วที่เป็นไคลแม็กซ์เลยนะ พอแก้ตัวเรื่องเวลาแล้วฟังไม่ขึ้น เขาก็เริ่มใช้ไม้ตายทางการเมือง เบี่ยงประเด็นไปโจมตีฝ่ายตรงข้าม เขาโพสต์ข้อความใน Facebook ลอยๆ ขึ้นมาว่า อดีตผู้นำบางประเทศที่ทรยศชาติตัวเอง แต่ยังคงใช้ชีวิตอย่างสุขสบาย ซึ่งใครๆก็รู้ว่าเขาหมายถึงสมรังสี อดีตผู้นำฝ่ายค้านที่ลี้ภัยอยู่ต่างประเทศ นี่มันเป็นการเปลี่ยนเรื่องจากความผิดพลาดในการทำงานของกระทรวงกลาโหม ให้กลายเป็นเรื่องของความมั่นคงของชาติ ตีตราว่าใครก็ตามที่วิจารณ์รัฐบาลเนี่ยคือพวกไม่หวังดีต่อประเทศ เป็นพวกเดียวกับคนทรยศชาติ ปลุกระดมให้คนในชาติเกลียดชังฝ่ายตรงข้ามทางการเมือง แทนที่จะมาสนใจความผิดพลาดของตัวเอง มันเป็นวิธีที่สกปรกแหละครับ แต่ก็ได้ผลเสมอ
จริงเลยค่ะ
มาต่อกันเรื่องนี้เลย ความขัดแย้งในการรายงานข่าวมันชัดเจนมาก เหตุการณ์เกิดที่บ้านหนองจานจังหวัดสระแก้ว เรื่องของเรื่องคือ การแถลงข่าวตอนเช้าของวันที่ 25 สิงหาคม 2565 มาลีเนี่ยออกมาแถลงตามปกติ บอกว่าสถานการณ์ตั้งแต่เที่ยงคืนถึง 6 โมงเช้าเนี่ยสงบเรียบร้อยดี ไม่มีอะไรในกอไผ่ แต่ในความเป็นจริง วันนั้นตอนบ่าย2โมง20 นาที ทหารไทยเราได้เข้าไปติดตั้งแนวลวดหนามหีบเพลงชั่วคราวในพื้นที่บ้านหนองจาน เพื่อรักษาความปลอดภัยให้กับคณะเจ้าหน้าที่ของจังหวัดสระแก้ว ที่ลงไปตรวจสอบพื้นที่ พอเราเริ่มขึงลวดหนามเท่านั้นแหละ ก็เกิดการเผชิญหน้ากันเลย มีชาวเขมรกลุ่มหนึ่งพยายามจะเข้ามาพังเข้ามารื้อลวดหนามของเรา ทหารเราต้องตรึงกำลังเข้มเลย
แล้วประเด็นที่คนเขมรเขาตั้งคำถามเนี่ยมันคือยังไงคะ
ประเด็นมันอยู่ตรงนี้ครับ คือการแถลงข่าวของกระทรวงกลาโหมเขมรเนี่ยเขามีวันละ2รอบ คือตอน7โมงเช้ากาตอน4โมงเย็น สิ่งที่ทำให้ชาวเขมรโกรธก็คือ เหตุการณ์ใหญ่โตขนาดนี้มันเกิดขึ้นตอนบ่าย2โมง20นาที มันควรจะต้องถูกพูดถึงในการแถลงข่าวรอบ4โมงเย็นวันเดียวกันถูกไหม แต่เรื่องนี้กลับถูกทำให้เงียบหายไปจากการแถลงข่าวอย่างเป็นทางการ เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ทั้งที่คลิปวิดีโอจากชาวบ้านมันว่อนเน็ตไปทั่วแล้ว นี่แหละคือฟางเส้นสุดท้ายที่ทำให้ชาวเขมรหมดความอดทน รู้สึกว่ารัฐบาลกำลังจงใจปกปิดความจริงอย่างหน้าด้าน
อ๋อค่ะ มันบานปลายถึงขนาดที่เตียเซฮาต้องออกมาแก้ต่างให้เลย
ๆถูกต้องเลยครับ เขาก็ตามสเต็ปเดิมเลย ออกมาโพสต์ Facebook ใช้เหตุผลแบบกำปั้นทุบดินเหมือนเดิม ว่าไม่มีอะไรขัดแย้งกันเลย การแถลงข่าวตอนเช้ามันก็รายงานถึงแค่6โมงเช้า ส่วนเหตุการณ์ลวดหนามมันเกิดตอนบ่าย2โมง20นาที มันเป็นคนละช่วงเวลากัน
ค่ะ
แล้วก็ปฏิเสธเรื่องการใช้ประชาชนเป็นโล่มนุษย์ บอกว่าทหารของเขาในที่เกิดเหตุไม่ได้พกอาวุธเลยสักนิด เพื่อแสดงให้เห็นว่ารักสันติภาพมากแค่ไหน แถมยังโบ้ยว่าฝ่ายไทยเรานี่แหละ ที่ละเมิดข้อตกลงหรือ MOU ปี 2000 ไปแล้วตั้ง 695 ครั้ง และพอจนตรอกก็ใช้มุกเก่า คือเบี่ยงประเด็นไปที่การเมืองโพสต์แขวะสมรังสีอีกรอบ พยายามดึงเรื่องให้คนเลิกสนใจความผิดพลาดของตัวเอง แล้วหันไปรุมด่าศัตรูทางการเมืองแทน
แล้วเรื่องที่สั่งให้ทหารเขมรปลดอาวุธล่ะคะ
คือกองกำลังของเขมรเนี่ยเขาให้ทหารของตัวเองถอดเครื่องแบบออก แล้วแต่งตัวปะปนมากับชาวบ้านธรรมดา เพื่อสร้างภาพว่าไม่มีการติดอาวุธมาเป็นแนวหน้าในการยั่วยุเรา อย่างเช่นการเข้ามารื้อลวดหนามนี่แหละเป้าหมายเขาคือ คิดว่าทหารไทยเราเนี่ยไม่กล้าใช้ความรุนแรงกับคนที่ดูเหมือนเป็นชาวบ้านแน่นอน เพราะถ้าเราทำอะไรรุนแรงลงไป ภาพมันจะออกมาไม่ดี จะถูกหาว่ารังแกประชาชนมือเปล่า แล้วก็จะโดนองค์กรสิทธิมนุษยชนทั่วโลกประณาม
ก็คงตีมึนไม่ยอมรับตามระเบียบสินะคะ
โอ้โห
เขาก็ออกมาปฏิเสธเสียงแข็งเลยครับ โฆษกกระทรวงการต่างประเทศของเขาที่ชื่อชุมสอนรีออกมาแถลงข่าวใหญ่โตเลย บอกว่าข้อกล่าวหานี้ไม่มีมูลความจริงเลยแม้แต่น้อย เขาอ้างว่าคนที่อยู่ในที่เกิดเหตุทั้งหมดเนี่ยคือชาวบ้านที่อาศัยอยู่ตรงนั้นมานานแล้ว แล้วที่เขาออกมาโวยวายก็เพราะเดือดร้อนจากการที่ทหารไทยเราไปขึงลวดหนามขวางทางเข้าบ้าน ขวางที่ทำกินของเขา เตียเซฮาเองก็ออกมาพูดเหมือนกัน บอกว่าไม่มีผู้นำคนไหนใช้ประชาชนเป็นโล่หรือเป็นเบี้ยบนกระดานหมากรุก แต่ที่น่าสังเกตคือ จนถึงตอนนี้ก็ยังไม่มีองค์กรสิทธิมนุษยชนใหญ่ ๆ อย่าง Amnesty International หรือ Human Rights Watch ออกมาแถลงการยืนยัน หรือประณามเรื่องนี้อย่างเป็นทางการเลยนะ เช่นเดียวกับทาง UN หรืออาเซียนที่ก็ได้แต่พูดกว้างๆว่าให้ทั้งสองฝ่ายอดทนอดกลั้น มันเลยกลายเป็นยุทธวิธีในเขตสีเทาที่เอาผิดกันยาก แต่เรารู้กันอยู่แก่ใจว่ามันเกิดอะไรขึ้น
พอเขาเล่นไม้สกปรกแบบนี้ไทยเราตอบโต้ยังไงบ้างคะ เห็นว่ามีการประกาศใช้กฎอัยการศึกที่บ้านหนองจานแล้ว
นี่แหละคือการเดินเกมที่เหนือชั้นของไทย เมื่อเขาใช้ความคลุมเครือ ใช้ชาวบ้านมาสร้างปัญหาให้เราตัดสินใจลำบาก เราก็ตอบโต้กลับไปด้วยความชัดเจนทางกฎหมาย เมื่อวันที่ 28 สิงหาคม 2568 พลตรีเบญจพลเดชาธิวงศ์ณอยุธยา ผู้บัญชาการกองกำลังบูรพา ได้ลงนามในประกาศใช้กฎอัยการศึก ในพื้นที่บ้านหนองจาน ตำบลโนนหมากมุ่น อำเภอโคกสูง จังหวัดสระแก้ว การประกาศครั้งนี้มันคือการเปลี่ยนเกมทั้งหมด จากการเผชิญหน้าทางทหารที่เราเสียเปรียบเพราะกลัวภาพลักษณ์กลายมาเป็นการบังคับใช้กฎหมายในพื้นที่อธิปไตยของเรา ซึ่งเราเป็นฝ่ายคุมเกมทั้งหมด
แล้วกฎอัยการศึกมีผลบังคับใช้กับฝ่ายเขมรบ้างไหมคะ
มีแน่นอนอยู่แล้วครับ พวกเขมรนี่ต้องหนาวหนาวร้อนหนึ่งเลยทีเดียว ประกาศนี้กำหนดข้อบังคับไว้ชัดเจนเลยว่าในพื้นที่บ้านหนองจาน ห้ามพกพาอาวุธทุกชนิด ห้ามปิดกั้นเส้นทางคมนาคม ห้ามถ่ายรูปฐานทหารของเรา และห้ามก่อเรื่องทะเลาะวิวาท ที่เด็ดกว่านั้นคือบทลงโทษ ถ้าชาวเขมรคนไหนฝ่าฝืนข้ามแดนเข้ามา จะโดนกฎหมายคนเข้าเมืองเล่นงานทันที ถ้าใครบังอาจมารื้อลวดหนามของเรา จะโดนข้อหาทำลายทรัพย์สินของทางราชการ มีโทษจำคุกสูงสุด 5 ปี หรือปรับไม่เกิน 100,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ
อื้อหือ
ยังไม่หมดนะ ที่หนักที่สุดเลยก็คือ ถ้าการกระทำของพวกเขาเข้าข่าย กระทบกระเทือนต่อเอกราชของประเทศไทย จะโดนข้อหาตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 119 ซึ่งมีโทษสูงสุดถึงขั้นประหารชีวิต หรือจำคุกตลอดชีวิตเลย
อันนี้เฉียบขาดมากค่ะ
ใช่เลยครับ และในตอนนี้เนี่ยสถานการณ์มันตึงเครียดจนนักข่าวไทยเราเข้าไปทำข่าวไม่ได้ แต่ถึงจะไม่มีนักข่าวอาชีพของไทยเราเข้าไปในพื้นที่ แต่พี่น้องชาวบ้านไทยเรารวมถึงคนเขมรเองด้วยซ้ำเขาใช้มือถือถ่ายคลิปวิดีโอเหตุการณ์จริงกันแบบสดๆเลย แล้วก็มาลงในโซเชียลทำให้ความจริงมันถูกเปิดเผยออกมาสู่สาธารณะ คลิปพวกนี้มันกลายเป็นหลักฐานชั้นดีที่เถียงไม่ออกเลย มันบันทึกทุกอย่างไว้หมด ทั้งตอนที่เขาพยายามจะมารื้อลวดหนาม ภาพการเผชิญหน้ากันจะๆ หรือแม้แต่ภาพที่เขามาสร้างบ้านรุกล้ำเข้ามาในดินแดนของไทยเรา คลิปจาก
ชาวบ้านเองชัดเจนขนาดนี้เป็นหลักฐานชั้นดีในการต่อสู้กับข่าวปลอมเขมรได้เลยค่ะ
แน่นอนเลยครับ มันคือการตบหน้าคำแถลงของทางการเขมรที่บอกว่าสถานการณ์สงบดี ดังฉาดใหญ่เลย พอในขณะที่มาลีกำลังพูดโกหกออกทีวี แต่ในโลกออนไลน์มันมีคลิปการปะทะกันให้เห็นจะๆอยู่แล้ว มันทำลายความสามารถของรัฐบาลเขาในการผูกขาดข้อมูลข่าวสารไปโดยสิ้นเชิง แถมสื่อกระแสหลักของเราเองก็นำคลิปจากชาวบ้านเหล่านี้ไปขยายผลต่อทำให้ความจริงมันกระจายไปในวงกว้างอย่างรวดเร็ว
ใช่เลยค่ะ
และที่สำคัญคือมันเปลี่ยนจังหวะของสงครามข่าวสารไปเลย เมื่อก่อนรัฐบาลเป็นคนประกาศข่าว แต่เดี๋ยวนี้พอมีเรื่องปุ๊บ คลิปมันออกมาก่อนภายในไม่กี่นาที กลายเป็นว่ารัฐบาลเขมรต้องมาคอยตามแก้ข่าวที่ชาวบ้านแฉแทน มันคือการพลิกเกมที่ทำให้พวกเขาตกเป็นฝ่ายตั้งรับ แต่การใช้สื่อพลเมืองแบบนี้มันก็เหมือนดาบสองคมอยู่นะครับ ในแง่หนึ่งมันคือหลักฐานที่ปฏิเสธไม่ได้ แต่ในอีกแง่หนึ่งคลิปบางอันมันก็ถูกนำเสนอด้วยอารมณ์ที่รุนแรงเกินไป แต่ถึงอย่างไรก็ต้องถือว่าการที่ชาวบ้านลุกขึ้นมาเป็นนักข่าวพลเมืองด้วยตัวเองนี่แหละ คือหลักประกันที่ดีที่สุดว่าต่อให้เขาจะพยายามโกหก หรือบิดเบือนความจริงแค่ไหน แต่สุดท้ายแล้วความจริงมันก็หาทางปรากฏตัวออกมาให้คนทั้งโลกได้เห็นอยู่ดี